สวัสดีครับผมก็คลิปนี้ผมจะพามาดู เจ้าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับ ตอนนี้เป็น Roborock Saros สิบ อาร์ นะครับนี่ นี่ก็เพิ่งจะกดสั่งไปนะครับ อันนี้เขากำลังซักผ้าเติมน้ำ เพื่อ ออกปฏิบัติการนะครับผม ก็ในแอปนี่รายละเอียดแอปก็ประมาณนี้นะครับ ผมตั้งไว้ก็คือ ไม่รู้เห็นไหมนะ สามสิบเซน อืม ก็ผมตั้งเป็นถู เฮ้ยดูและถูนะครับ ก็โหมดทำความสะอาด สมดุลนะครับ ระดับการปล่อยน้ำการไหลน้ำก็คือ สูง ทำความสะอาดหนึ่งครั้ง แล้วก็ลายเส้นหยักมาตรฐานนะครับผม นี่ก็จะเป็นแผนที่นะครับ ไม่รู้เห็นไหมนะในจอ นี่ เขาก็จะ mark ตำแหน่งนะครับ ตรงไหนสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยง ตรงไหนเข้าไม่ได้เราก็ต้อง ทำเป็น red zone ไว้ให้เขานะครับ คือห้ามเข้าเลย สายเฟืองสายไฟเขาจะมีบอกเลยนะครับ เนี่ย นี่ ผมกดให้ดูนะว่าสายไฟสมมุติเออตรงไหนว่าสายไฟ ก่อนนะ นี่นะครับสายไฟ เขาจะถ่ายรูปไว้ให้เรานะ รู้เห็นไหมนะในกล้องไงเนี่ยเขาจะมีบอก สัตว์เลี้ยง อย่างนี้ สิ่งอันไหนที่มันติด อย่างนี้จะเป็นขาโต๊ะเขาก็จะถ่ายรูปเอาไว้ให้นะครับ เนี่ย นี่สัตว์เลี้ยง ไม่รู้มีรูปไหม นี่สัตว์เลี้ยงนี่เห็นไหม เขาถ่ายรูปมาให้เราด้วย อืมนี่สัตว์เลี้ยงของเรานี่สัตว์เลี้ยงของเรานี่ ก็ผมตั้งโหมดอันนี้เอาไว้นะครับ ก็เลยแบบ เขาจะไม่ค่อยอันนั้น ไม่ค่อยชน น้องก็เริ่มทำความสะอาดแล้วนะ นี่นะครับ น้องก็จะเริ่ม เสียงก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรติดน้องเลยอ่ะ ไม่รู้ดิ โอ้เส้นได้ เห็นน้องก็จะเริ่มถูอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย นี่คือสภาพ จริงๆก็เราสามารถตั้งได้นะ นี่เห็นไหมหลังๆน้องก็จะหลบของน้องเองนะครับ ตรงไหนปีนได้ปีนไม่ได้น้องก็จะหลบของน้องเองนะครับ ก็แรกๆอาจจะแบบ เหมือนต้องใช้เวลาสร้างแมป แล้วก็เราต้องมานั่ง mark เออตรงไหนเข้าได้ตรงไหนเข้าไม่ได้นะครับ อย่างสายไฟอย่างเงี้ย บางทีน้องก็ แรกๆที่ผมแบบไม่ได้ตั้งอันนั้นไว้ใช่ไหมน้องก็ปีน ปีนเสร็จแล้วมันพันก็ ไม่ได้น้อง error ก็จะมีมุมไหนมุมนี้นี่มุมนี้ ตรงนี้ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะ ตรงนี้นะครับ ก็บางทีมาติดอยู่มุมนี้แต่ตรงนี้ปีนข้ามได้ปกติแต่ชอบมาติดตรงนี้ แล้วก็ มีตรงนี้บางทีน้องตกมานะครับประมาณสูง สองข้อนิ้ว สองหรือสามเกือบสามข้อนิ้วเนี่ย น้องตกลงมาแล้วน้องปีนขึ้นไปไม่ได้ก็ error อันนี้คือ ที่ Roborock มีปัญหานะ ตัว Saros สิบ อาร์ นะครับผม แล้วก็สายไฟแบบนี้สายไฟอันนี้จะเป็น สายไฟเครื่องฟอกอากาศนี่เป็นเล็กๆเนี่ยโอ้โหน้อง กินโคตรดีอ่ะ โดดเข้าเครื่องเลย นี่นะครับน้องก็จะเริ่มทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลองตั้งไว้บนหลังน้องสักหนึ่งนาทีนะ ทีนี้เรา เราปล่อยให้น้องทำความสะอาดไปนะครับ ตั้งไว้นี่ค่ะ เห็นไหมอ่ะ เราจะได้ดูว่า น้องทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยว เผื่อน้องมุดข้างใต้นะครับ เดี๋ยวมันเข้าไปไม่ได้นะมาติดกล้องพอดีเนี่ยดูดิ ดูน้องนี่มุดเข้าไปได้อ่ะดูดิโอ้โห น้องก็จะมีไฟนะครับ ในการส่อง อันนี้คือข้อดีของ Saros สิบ อาร์ นะครับ ไม่มี โดมไอ้หัวข้างบนนะครับมันก็เลยแบบมุดพิเศษได้หน่อย ใส่เฟืองใส่ไฟก็ mark จุดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้น้องก็จะเริ่มแล้วนะ ปล่อยก็เดี๋ยวเราปล่อยให้น้องทำความสะอาดไปนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนน้องกลับแท่นนะครับ ว่าเสียง ตอนโหลดอะไรเงี้ย ผม แอบค่อนข้างดังนิดนึงนะ ไปเดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับ Roborock Saros สิบ อาร์ นะครับ